โอเค สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพาท่านมาทำการเปลี่ยนตัว driver ของตัว LCD ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ LCD ตัวนี้36 วัตต์นะครับ เดี๋ยวผมทำการต่อให้ทุกท่านดูนะครับ ว่าตัวนี้ครับไม่สามารถที่จะตัวนี้มันเสียแล้วนะครับผมทำการเสียบปลั๊กนะครับ โอเคครับนี่ผมต่อนี้ง่ายๆครับวงจรง่ายๆอะแดปเตอร์ 5 โวลต์นะครับ 5 โวลต์ 2 แอมป์ครับ ไม่ติดนะครับ โอเคทำการเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้ผมซื้อมาใหม่ครับเป็น driver นะ support ตั้งแต่ 36 โวลต์ถึง 70 โวลต์นะครับ70 วัตต์นะครับตั้งแต่ 36 วัตต์ถึง 70 วัตต์นะครับ ฝั่งนี้นะครับฝั่ง AC ขาเข้านะครับอันนี้บวกลบนะครับ เดี๋ยวมาดูกันวิธีเปลี่ยนนะครับ ผมทำการเอาออกก่อนนะครับ โอเค เรียบร้อย ก็ทำการแกะง่ายนะครับ ไม่ออก เอ๊ะมันก็น่าเปิดง่ายๆนะ อ๋อโอเคครับ ออกแล้วครับออกแล้วครับ
Chapter 10.
โอเคผมก็ทำการบัดกรีเสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็คือตัด วงจรนี้ออกนะครับแล้วก็บัดกรีเข้าไปใหม่นะครับเพราะว่ารู้สึกว่าไอ้ตรงนี้ครับมันเขาใช้บัตรการบัดกรีที่แบบความร้อนสูงครับไม่สามารถบัดกรีออกได้ก็เลยใช้ตัดสายนี้ออกครับอันนี้คือตัวเก่านะครับแล้วก็ ใส่ตัวมันเข้าไปนะครับ ก็สิ่งสำคัญครับเห็นครับมันติดกันนะครับก็ระวังมันช็อต เราจะเอาสายไฟนะครับเทปพันเกลียวพันเข้าไปนิดนึงครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ นะผมก็พันไปแล้วครับเรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวทำการเก็บสายครับ สายไฟออกฝั่งไหนได้เอ่ย ฝั่งนี้นะครับ ฝืนหน่อยฝืนหน่อยโอเคก็เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็ ฝืนหน่อยนะครับฝืนหน่อย ครับ ปิด โอเคนะครับก็ไม่สามารถติดได้นะครับเพราะว่ามันใหญ่กว่ากันนะครับฉะนั้นเราก็ใช้ นี่นะครับ ไปไหนก็เทปพันไฟครับพันเข้าไปนะครับ ครับก็ ติดเข้าไปที่เป็นบนเพดานนะครับก็โอเคนะครับตัวนี้ก็รับรองว่าไม่หลุดนะครับ ตอนที่เราต่อไปก็ไม่หลุดนะครับ ผมทำการทดสอบด้วยอะแดปเตอร์ตัวที่เราทำขึ้นมานะครับ โอเคครับทำการต่อเรียบร้อยนะครับ ก็อย่าทำการเสียบดูครับ เวลาต่อท่านก็ระวังนิดนะครับในการต่อไฟนะครับ ก็ ทำให้มัน safety ที่สุดนะครับ โอเคครับ สว่างถือว่าใช้ได้นะครับ